นำตัวพี่หน่อย
มีรถไฟเตอร์เมืองไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไอสุจิรินทรัพย์ครับ
ตอนนี้ไปอยู่ที่นู่นแล้วไปอยู่ที่นู่นกี่ไฟแล้วเนี่ย
ครับผม นี่ไฟแรกครับ
ไฟแรกเหรอก็เคยไปอยู่ที่นู่นเลย แล้วอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ครับผม มีเพชรสองคมเพชรสองภาคโควินแล้วก็มณีแดงครับ
ก็พวกในค่ายเช่นกัน ตอนนี้เราอายุ
21ครับ
สูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
64 65
มวยสไตล์อะไรครับ
ไอ้บวก
วันนี้เราต้องเจอเด่นผาด่าง
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันแน่
เคยแล้ว
ครั้งแรกเลยเนาะแล้ว
ไม่เคยต่อยครั้งแล้ว
อ๋อครั้งนึงเหรอแต่นานแล้วใช่ไหม
นานแล้วครับตอน 120ครับ
เป็นไงบ้างตอนนั้น
ชนะครับ
เคยชนะกันมาแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
ครับผม ไม่เคยครับ
วันนี้เพิ่งมาเจอกันใหม่แต่วันนี้ยกมาแทนทั้งคู่เลย
ครับผม ครับผม
รู้ตัวกี่วัน
ก็เพิ่งรู้ตัวเมื่อคืนครับ
เมื่อคืนแล้วมีรายการอยู่ไหม
มีครับวันที่16ครับ
อ๋อก็เลยขอมานี่เลย
ครับผม
วันนี้ต้องมาปล่อยต่อยเลยเนาะ
ครับผม
133เลย
ครับผม
เมื่อเช้ามาเป็นไง
เกินอยู่ นิดๆครับ
ก็มายืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายตอนนี้
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมย้ำชัยนะป่ะ
พร้อม
ล่าสุดต่อยใครไป
ล่าสุดต่อยเพชรสีทองครับ
ที่
ชลบุรีครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ชลบุรี
ที่ชลบุรี122ครับ
122วันนี้เลยปล่อยไปต่อย
ครับผม
ไม่ได้คุมแล้วปล่อยเลยเนาะ
ครับผม
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
450ครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรา
ครับขอฝากชาวจังหวัดพัทลุงอำเภอบางแก้วพี่น้องคนด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเป็นทีมน้อยครับ
ถึงจะมาแทนก็เต็มที่นะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม